เช้าอากาศสบายสบาย อุณหภูมิเริ่มสูงแล้ว วันนี้ แดดน่าจะร้อนน่าดูเลย เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สู้ๆครับสู้ๆ ใกล้ สงกรานต์แล้ว สงกรานต์ เรามีแผนจะกลับนครศรีธรรมราชครับ ไปหาตากับยาย จะพาเด็กๆไปเที่ยว ไปหาตากับยายครับ บ้านแม่น้องอยู่นครศรีธรรมราช เรากลับปีละสองครั้ง ประมาณประมาณ สงกรานต์ปีใหม่ แล้วก็บ้านพ่อ อยู่ยโสธร บ้านปู่กับย่าอยู่ยโสนะ ยโสนี่จะกลับเทศกาลครับ เพราะยโสเดินทาง สะดวก เดินทางแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ แต่นครศรีนี่ อย่างต่ำมีสิบชั่วโมงครับ กรุงเทพนครศรีแปดร้อยกว่าโลครับ แต่กรุงเทพยโส ประมาณหกร้อย ประมาณหกร้อยโลครับบวกลบประมาณนี้แหละ ถ้าจะกลับยโสต้องกลับไม่ใช่เทศกาลครับ เทศกาลรถติด พี่น้องชาวอีสานเดินทางกันเยอะเทศกาล เราต้องกลับช่วงที่ไม่ใช่เทศกาลครับ อาจจะกลับจังหวะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้ากลับเทศกาลยาวๆรถเยอะครับเดินทางกัน สงสารรถสงสารคนสงสารคนนั่งด้วย เดินทางทุกวันนะ จันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์วันหยุด เราจะแวะเข้าไปท่าเรือก่อนครับ ท่าเรือพระสมุทรเจดีย์ วันนี้แดด มันจะร้อนน่าดู แดดเปรี้ยงเลย พี่ๆท่านไหนเคยมาบ้างแล้วครับ พระสมุทรเจดีย์ มีแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนบ้างครับ คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวผมจะพาไป ถ้าไม่มีถ้าใครยังไม่รู้จักเดี๋ยวผมจะพาไปเหมือนกัน พาไปดูว่าพระสมุทรเจดีย์ มีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างครับ มาถึงพระสมุทรเจดีย์แล้ว ไม่รู้จะไปไหน จะพาไปรีวิวจะพาไปดู สถานที่ท่องเที่ยว จะมีร้านอาหารบ้างเดี๋ยวแนะนำให้ จะพาไปดูเนี่ย พระสมุทรเจดีย์ ที่เขาจัดงาน ไหว้พระธาตุเจดีย์ทุกปีครับนี่โซนนี้เลย ถนนเส้นนี้เลย อยู่ข้างในครับข้ามสะพานไปก่อน พระสมุทรเจดีย์ เห็นไหมครับเห็นยังอ่า สมุทรเจดีย์ครับ ท่าน้ำพระสมุทรเจดีย์ครับท่าเรือข้ามฟาก จากปากน้ำมาพระสมุทรเจดีย์ นี่เป็นท่าเรือข้ามฟากครับ วัดพระสมุทรเจดีย์ พระสมุทรเจดีย์ครับเนี่ยมาสมุทรปราการ สมุทรเจดีย์ครับ อันนี้ปากแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เผื่อใครมาเที่ยวกันครับ แวะมาได้เลย ไปต่อคลิปหน้ากันครับ